ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2008 ร่างของ Layla Porter วัย 38 ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐถูกพบในบ้านของเธอในเมือง Hanover รัฐ New Hampshire การสอบสวน เปิดเผยความลับสุดช็อกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนหนึ่งชื่อว่าอลัน เฮ ในเดือนธันวาคมปี 2007 ณ สำนักงานตำรวจทนิวประเชมเหตุการณ์ต่อเนื่องของการตัดสินใจ และการทรยศเริ่มต้นขึ้น ซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรมอันรุนแรง เวลา 6:45 น.เลล่าพอเตอร์เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เป็นที่เคารพถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านของเธอ ลูกสาววัยรุ่นของเธอชื่อว่าเอมิลี่เป็นผู้พบเหตุการณ์เธอเห็นแม่ของเธอนอนอยู่ในห้องครัวจมกองเลือดมีบาดแผลจากกระสุนปืนที่หน้าอก อาวุธปืนซึ่งเป็นอาวุธประจำการถูกวางไว้ข้างมือของเลล่าอย่างเด่นชัดลักษณะเหมือนการจัดฉากให้ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย เอมิลี่ที่กำลังตัวสั่นโทรแจ้ง 911 เสียงของเจ้าหน้าที่ประสานงานที่สงบนิ่งตัดกับเสียงสะอื้นอย่างสิ้นหวังของเด็กสาว ตำรวจแฮโนเวอร์และทีมสืบสวนมาถึงอย่างรวดเร็วนำโดยนักสืบการ์เรตลินผู้มีประสบการณ์ในวงการมากว่า 25 ปี ตั้งแต่ต้นการประเมินคดีเบื้องต้นก็เริ่มทำให้เกิดข้อสงสัยอาวุธของเลล่าดูสะอาดผิดปกติแม้จะมีรอยเลือดกระเซ็นและไม่มีร่องรอยของการงัดแงะเข้าบ้าน นักสืบการ์เรตลินผู้ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการไขปริศนาอาชญากรรมรู้สึกว่าคดีการตายของเลล่าพอเตอร์นั้นแตกต่างออกไป ไม่ใช่แค่ความโหดร้ายของอาชญากรรมที่ทำให้เขากระวนกระวายแต่เป็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ในชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เลล่าพอเตอร์วัย 38 ปีมีชื่อเสียงว่าเป็นตำรวจของรัฐที่ขยันขันแข็งและมีหลักการ เธอเข้าร่วมหน่วยตำรวจตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆ พยายาม balance บทบาทของแม่เลี้ยงเดี่ยวกับความทะเยอทะยานในการก้าวหน้าในสายงานชายเป็นหลัก ลูกสาววัยรุ่นของเธอเอมิลี่คือศูนย์กลางของโลกทั้งใบของเธอ เลล่าให้ความสำคัญกับเอมิลี่เสมอเธอจัดสรรเวลาทำงานทั้งเวรกะดึกและคดีกลางคืน เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะได้ไปร่วมกิจกรรมโรงเรียนการประชุมผู้ปกครองและคืนดูหนังวันศุกร์ตามประเพณีของพวกเขา เพื่อนร่วมงานของเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ทุ่มเทและใจดีเป็นคนที่ไม่ลังเลจะยื่นมือช่วยแม้ในวันที่เหน็ดเหนื่อยจากการลาดตระเวน อย่างไรก็ตามเบื้องหลังเครื่องแบบและตรานั้นเลล่าต้องแบกรับความเจ็บปวดที่ไม่เคยเผยกับใคร หลังจากหย่าร้างเธอต้องต่อสู้กับความเหงาและความโหยหาการเชื่อมโยงทางใจ เมื่ออลันเฮเจ้าหน้าที่อาวุโสวัย 40 ต้นๆเริ่มแสดงความสนใจในตัวเธอเลล่าก็ไม่อาจต้านทานแรงดึงดูดนั้นได้ อลันเป็นคนมีเสน่ห์และได้รับความเคารพเขาเป็นชายที่มีประวัติไร้ที่ติมีความสุขุมที่ทำให้เขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ เขาอยู่กับหน่วยงานมาร่วม 20 ปีและมักได้รับคำชมในเรื่องการตัดสินใจฉับไวในสถานการณ์กดดัน สิ่งที่เริ่มจากความเป็นเพื่อนร่วมงานค่อยๆพัฒนาเป็นอะไรที่มากกว่านั้น การแต่งงานของอลันกับเดโบราครูผู้มีชื่อเสียงในชุมชนดูเหมือนจะมั่นคงในสายตาคนทั่วไป พวกเขามีลูกเล็ก2 คนและภาพครอบครัวของพวกเขามักปรากฏในจดหมายข่าวท้องถิ่น แต่อลันได้เปิดใจให้เลล่าฟังถึงรอยร้าวในชีวิตคู่เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนติดอยู่ในชีวิตที่ไม่ได้ทำให้เขามีความสุขอีกต่อไป เลล่าเองก็แบ่งปันความกลัวในใจว่า เธอไม่คู่ควรกับความรักและอาจต้องใช้ชีวิตที่เหลืออย่างโดดเดี่ยว ความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยแรงปรารถนา แต่ก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด เลล่าไม่ต้องการเพียงแค่ช่วงเวลาที่แอบซ่อน และคำสัญญาที่กระซิบเบาๆเธอเริ่มกดดันอลันให้เลิกกับเดโบรา พร้อมยืนยันว่าพวกเขาสามารถสร้างชีวิตร่วมกันได้ถ้าเขากล้าเสี่ยง อย่างไรก็ตามอลันกลับลังเลเขามีสิ่งที่ต้องเสียมากมายบ้านที่มั่นคงตำแหน่งในสังคม และอาชีพอันไร้ที่ติของเขา ภายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2008 นักสืบลินและทีมของเขาเริ่มคลี่คลายความซับซ้อนในชีวิตของเลล่า ในช่วงต้นของการสอบสวนเอมิลี่พอเตอร์เอ่ยถึงว่าเธอเคยได้ยินแม่ของเธอทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกัน เบาะแสนี้นำไปสู่การที่นักสืบตรวจสอบบันทึกโทรศัพท์อีเมล และตารางงานของเลล่าสิ่งที่พวกเขาพบกลับเป็นสิ่งที่น่าตกใจ มีอีเมลที่ชัดเจนระหว่างเลล่ากับอลันที่เผยถึงความสัมพันธ์ ซึ่งเริ่มจะกลายเป็นระเบิดเวลา ในหนึ่งในการโต้ตอบนั้นเลล่าแสดงความหงุดหงิดกับความลังเลของอลัน ที่ยังไม่ยอมเลิกกับภรรยา อีกข้อความหนึ่งอลันขอให้เธออดทนยืนยันว่ายังต้องการเวลาอีกสักหน่อย จากน้ำเสียงของการสื่อสารมันชัดเจนว่าเลล่าเริ่มจะหมดความอดทน และอลันรู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุม อลันเฮถูกสอบสวน เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2008 เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาวที่หนาวจัดพอๆกับบรรยากาศเคร่งเครียดในห้องสอบสวน อลันมาถึงในชุดเครื่องแบบแต่ความสงบนิ่งที่เคยมีเริ่มสั่นคลอนเมื่อถูกลิ้นกดดัน ในตอนแรกอลันปฏิเสธว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับเลล่าเกินกว่าความสัมพันธ์ในที่ทำงาน แต่เมื่อถูกเปิดโปงด้วยอีเมล และข้อความที่ชัดเจนความตั้งใจจะปิดบังก็พังทลาย เขายอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับเลล่าจริงแต่พยายามลดความรุนแรงของเรื่องนี้ โดยบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เขากำลังพยายามจะจบ การสอบสวนเรื่องชีวิตส่วนตัวของอลันเผยให้เห็นบุคคลที่มีด้านลึกซ่อนเร้นกว่าภาพลักษณ์สาธารณะ อลันแต่งงานกับเดโบราตั้งแต่ช่วงอายุ 20 ต้นๆ ขณะนั้น เขาเพิ่งจบจากโรงเรียนตำรวจ ส่วนเดโบราทำงานเป็นผู้ช่วยครู ชีวิตคู่ของพวกเขาดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ วันหยุดพักผ่อน ริมทะเลบาร์บีคิวในชุมชน และการ์ดคริสต์มาสที่ส่งถึงเกือบทุกคนที่พวกเขารู้จัก อย่างไรก็ตามในที่สุดอาชีพของอลันก็เริ่มกลืนกินเวลาในครอบครัว เดโบราทุ่มเทให้กับงานในชุมชนแทนที่ความว่างเปล่า จากการไม่อยู่ของเขาความสัมพันธ์ของพวกเขากลายเป็นเพียงแค่การอยู่ร่วมกันอย่างห่างเหิน ความเครียดจากการพยายามรักษาชีวิตแต่งงานที่กำลังพังการทำงานที่กดดัน และความสัมพันธ์ที่ร้อนแรงกับเลล่าได้ผลักดันอลันไปถึงขีดจำกัด ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนเลล่าเสียชีวิตเพื่อนร่วมงานของอลันสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในพฤติกรรมของเขา เขาหงุดหงิดง่ายขึ้นและชอบวากใส่เจ้าหน้าที่รุ่นน้องระหว่างการบรีฟงาน บางคนคิดว่าเป็นความเครียดจากงานแต่เมื่อย้อนกลับไปดูอีกครั้งมันดูเหมือนผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังพังทลายภายใต้ความลับของตัวเอง ขณะเดียวกันผลการชันสูตรศพก็นำไปสู่ปริศนาใหม่ แพทย์นิติเวชระบุว่าเลล่าถูกยิงในระยะประชิดแต่มุมของการยิงทำให้เป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะลั่นไกปืนด้วยตัวเอง ทุกอย่างชี้ไปที่ฉากฆ่าตัวตายที่ถูกจัดฉากขึ้นอย่างจงใจ และหลักฐานต่างๆบ่งชี้ว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้า นักสืบมั่นใจว่าเป็นคดีฆาตกรรมและทุกเบาะแสชี้ไปที่อลัน เฮ ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2008 ทีมพิสูจน์หลักฐานได้พบเบาะแสสำคัญในการสืบสวน ระหว่างการตรวจค้นรถของอลันเฮตามปกติพวกเขาพบแจ็คเก็ตที่มีคราบเขม่าวดินปืน การค้นพบนี้เมื่อรวมกับภาพจากกล้องจราจรแสดงให้เห็นว่ารถของอลันอยู่ห่างจากบ้านของเลล่าไม่ถึง1 ไมล์ในคืนเกิดเหตุฆาตกรรม อลันอ้างว่าเขาออกลาดตระเวนตามปกติ แต่ช่วงเวลากลับน่าสงสัย เพราะกะของเขาได้จบลงไปหลายชั่วโมงก่อนหน้านั้น ในการให้สัมภาษณ์ครั้งที่2เอมิลี่พอร์เตอร์ให้ข้อมูลสำคัญว่าเธอจำได้ว่าเคยได้ยินแม่ทะเลาะกับอลันในห้องครัวไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม แม้เธอจะไม่ได้ยินทุกคำที่พูดแต่เธอจำได้ว่าเสียงของแม่ฟังดูเฉียบขาด และแน่วแน่ในขณะที่เสียงของอลันนั้นต่ำและตึงเครียด หลังจากการโต้เถียงเลล่าก็เดินกระแทกเท้าขึ้นไปชั้นบนแล้ว ปิดประตูดังปังขณะที่อลันจากไปโดยไม่แม้แต่จะเอ่ยคำลา เหตุการณ์นี้บวกกับอีเมลที่เลล่าขู่จะเปิดเผยเรื่องชู้สาว ต่อเดโบรายิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังพังทลายอย่างรวดเร็ว นักสืบลิ้นเริ่มมองเห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากขึ้น อลันผู้ที่กลัวว่าชีวิตสมรสและอาชีพจะพังพินาศมีทั้งแรงจูงใจ วิธีการและตอนนี้คือโอกาสที่จะทำให้เลล่าหายไปตลอดกาล เมื่อหลักฐานเริ่มเพิ่มมากขึ้นแรงกดดันต่ออลันก็ยิ่งทวีคูณ เพื่อนร่วมงานที่เคยชื่นชมเขาเริ่มตีตัวออกห่างข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วแผนกและสื่อก็เริ่มจับตามองการสอบสวน แม้รายละเอียดจะถูกเก็บเป็นความลับอย่างเข้มงวดแต่เปลือกนอกอันสุขุมของอลันก็เริ่มพังลงทีละนิด เขาเริ่มหลีกเลี่ยงการติดต่อกับทุกคนยกเว้นสมาชิกในครอบครัวใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนักสืบลิ้นยังไม่ยอมเร่งรัดจับกุมเขารู้ดีว่าคดีนี้จะถูกตรวจสอบอย่างละเอียด จึงต้องการให้หลักฐานทุกชิ้นมั่นคง การสอบสวนยังคงดำเนินต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคือกำแพงเริ่มปิดล้อมอลัน เฮ จุดเปลี่ยนที่เด็ดขาดมาถึงในเดือนมีนาคม 2008 เมื่อบันทึกการเงินของอลันเผยให้เห็นแรงจูงใจที่ไม่มีใครคาดคิด1 เดือนก่อนหน้านั้นเดโบราเฮภรรยาของอลันได้รับมรดกจำนวน 500,000 ดอลลาร์จากบิดาผู้ล่วงลับของเธอ ซึ่งเป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่ง เงินก้อนนี้ถูกฝากไว้ในบัญชีร่วมกับอลันและถือเป็นจำนวนเงินที่เปลี่ยนชีวิตได้ อย่างไรก็ตามหากเดโบรายื่นเรื่องหย่าอลันจะสูญเสียการเข้าถึงเงินจำนวนนั้นทั้งหมดทันที การค้นพบนี้ส่องแสงใหม่ไปยังพฤติกรรมของอลัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปกป้องชีวิตคู่หรือชื่อเสียงอีกต่อไปแต่มันคือการเอาตัวรอดทางการเงิน หากเลล่าทำตามคำขู่ของเธอแล้ว เปิดเผยความสัมพันธ์ต่อสาธารณะผลกระทบจะเลวร้ายถึงขั้นหายนะ เดโบราจะไม่มีวันอยู่กับเขาและอาชีพของเขาจะพังย่อยยับ เมื่อเผชิญหน้ากับการสูญเสียทุกอย่าง ความสิ้นหวังของอลันดูเหมือนจะไปถึงจุดแตกหัก แต่แล้วก็เกิดหักมุมใหม่ที่สร้างข้อสงสัย เดโบราเฮหญิง ผู้เป็นศูนย์กลางของการล่มสลายของอลันกลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในระหว่างการสอบสวน เดโบราแสดงท่าทีสงบและให้ความร่วมมือมาตลอด ซึ่งในช่วงแรกก็ทำให้เธอถูกตัดออกจากการมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่แล้วก็มีพยานรายหนึ่งก้าวออกมาพร้อมกับอ้างว่าได้เห็นรถยนต์คล้ายของเดโบราจอดอยู่ใกล้บ้านของเลล่าในคืนที่เกิดเหตุฆาตกรรม คำบรรยายของพยานชัดเจน รถซีดานสีดำที่มีสติกเกอร์ของโรงเรียนคริสเตียนท้องถิ่น ซึ่งตรงกับรถของเดโบราทุกประการ การค้นพบนี้ทำให้เกิดความเป็นไปได้ว่าเดโบราอาจไปเผชิญหน้ากับเลล่าหลังจากรู้เรื่องความสัมพันธ์นอกใจ ทำให้นักสืบต้องกลับมาพิจารณาบทบาทของเธอในคดีนี้อีกครั้ง แม้อารมณ์และความหึงหวงของเธอจะเป็นแรงจูงใจ แต่ก็ยังมีเหตุผลบางประการที่ทำให้สงสัยว่าเธออาจไม่เกี่ยวข้อง เธอไม่มีประวัติความรุนแรง และพฤติกรรมของเธอระหว่างการสอบสวนก็ค่อนข้างสงบแม้จะดูเย็นชา แม้คำแก้ตัวของเธอจะอ่อนแต่ก็ได้รับการยืนยันบางส่วน จากลูกชายคนโตที่จำได้ว่าเห็นเธออยู่ที่บ้านในคืนนั้น ความเป็นไปได้ที่เดโบรามีบทบาทในเหตุการณ์นี้ทำให้คดียิ่งซับซ้อนมากขึ้น อย่างไรก็ตามภายในเดือนมีนาคม 2008 หลักฐานต่ออลันนั้นชัดเจนเกินกว่าจะมองข้าม รายงานด้านกระสุนปืนยืนยันว่ากระสุนที่ฆ่าชีวิตเลล่ามาจากปืนประจำการของอลัน ซึ่งมีรายงานว่าหายไป1 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม ลายนิ้วมือของอลันบนอาวุธร่วมกับภาพจากกล้องวงจรปิด และคราบเขม่าวดินปืนบนเสื้อแจ็คเก็ตของเขาล้วนยืนยันเรื่องราวอย่างแน่นหนา การจับกุมเกิดขึ้นในยามเช้าตรู่ของวันที่ 8 มีนาคม 2008 แม้พยายามลดผลกระทบต่อลูกเล็กของอลันให้มากที่สุด แต่ความตกใจก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เดโบราเป็นคนเปิดประตูด้วยสีหน้าสับสน และงุนงงขณะที่อลันถูกใส่กุญแจมือและพาตัวออกจากบ้าน ภาพของเด็กๆที่ยืนอยู่บนบันไดมองลงมาด้วยความตกใจ ต่อความโกลาหลที่เกิดขึ้น เป็นภาพที่บีบหัวใจ ชุมชนแฮโนเวอร์ตกอยู่ในความเศร้าโศกเมื่อความจริงเริ่มปรากฏ อลันเฮชายผู้เคยได้รับความเคารพกลับต้องเผชิญกับข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่ง ในเดือนสิงหาคม 2009 การพิจารณาคดีของอลันเฮเริ่มต้นขึ้นดึงดูดความสนใจจากทั่วประเทศต่อคดีที่เคยสะเทือนใจชุมชนเล็กๆแห่งแฮโนเวอร์รัฐนิวแฮมป์เชียร์ ห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดไปด้วยผู้สื่อข่าวชาวบ้านที่อยากรู้ความจริง และผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโศกนาฏกรรมนี้ อลันอดีตตำรวจของรัฐผู้เคยได้รับความเคารพตอนนี้ นั่งอยู่บนม้านั่งของจำเลย ภาพลักษณ์ที่เคยใสสะอาดของเขาได้ถูกแทนที่ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเหนื่อยล้า ท่าทางตึงเครียดและสายตานิ่งแข็งของเขาบ่งบอกถึงน้ำหนักของสิ่งที่เขาได้กระทำ สำหรับฝ่ายอัยการคดีนี้ดูเหมือนจะชัดเจน มาลินคาสันอัยการผู้ช่วยเขตผู้มีชื่อเสียงเรื่องความเด็ดขาดในคดีความดัง ฮ่าฮ่า เธอวาดภาพของอลันให้เห็นว่าเป็นชายผู้สิ้นหวัง คาสันเรียบเรียงเรื่องราวอย่างเป็นระบบตำรวจที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพราะชู้รักกับเพื่อนร่วมงาน แต่เมื่อเธอกลายเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตที่เขาสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน เขากลับจบเรื่องด้วยการฆ่าเธอ ฝ่ายอัยการเน้นย้ำถึงแรงจูงใจทางการเงินของอลันโดยเน้นว่ามรดกจำนวน 500,000 ดอลลาร์ที่เดโบราได้รับเมื่อไม่นานมานี้คือปัจจัยสำคัญ การหย่าร้างจะไม่เพียงแค่เปิดเผยความสัมพันธ์ชู้สาวเท่านั้นแต่ยังจะทำให้อลัน ต้องสูญเสียความมั่นคงทางการเงินที่เขาให้ความสำคัญอย่างยิ่ง คดีนี้อิงหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก คาสันนำเสนอผลการตรวจสอบจากที่เกิดเหตุ การจับคู่ทางบอลลิสติกระหว่างปืนประจำการของอลันกับกระสุนมรณะ คราบเขม่าวดินปืนบนเสื้อแจ็คเก็ตของเขา และภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเขาใกล้บ้านของเลล่าในคืนเกิดเหตุฆาตกรรม แต่ละชิ้นของหลักฐานนั้นวาดภาพอลันให้เห็นว่าเป็นชายที่ถูกไล่ต้อนด้วยการกระทำของตัวเองจนต้องตอบโต้ด้วยความรุนแรงเพื่อปกป้องตัวเอง ช่วงเวลาสำคัญของคดีเกิดขึ้นเมื่อเอมิลี่พอร์เตอร์ลูกสาววัยรุ่นของเลล่าขึ้นให้การในศาล คำให้การของเธอสะเทือนใจเผยให้เห็นถึงผลกระทบทางอารมณ์ที่ความสัมพันธ์นั้น และเหตุฆาตกรรมตามมาได้สร้างไว้ในชีวิตของเธอ เอมิลี่เล่าว่าเธอเคยได้ยินการทะเลาะกันระหว่างแม่กับอลันในช่วงสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ แม้เสียงของเธอจะสั่นแต่เธอก็ยังควบคุมตัวเองไว้ได้ขณะบรรยายว่าเลล่าเริ่มมีท่าทีกระวนกระวายและโกรธจัดมากขึ้นเรื่อยๆเดินวนไปมาภายในบ้านตอนดึก คำให้การของเอมิลี่ไม่เพียงแต่เปิดเผยช่วงสุดท้ายของชีวิตเลล่าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความกดดัน แต่ยังเน้นถึงความตึงเครียดระหว่างแม่ของเธอกับอลัน เธอจำได้ว่าเคยได้ยินอลันขึ้นเสียงขณะทะเลาะกันเพียงไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุ แม้เธอจะไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดในตอนนั้น แต่คำบอกเล่าของเธอได้เติมมิติส่วนตัวที่ลึกซึ้งให้กับเรื่องราวที่ฝ่ายอัยการเสนอ ศาลทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงันขณะที่เอมิลี่ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่กับลุงและป้าเริ่มร่ำไห้เมื่อเผชิญหน้ากับการสูญเสียแม่และความทรยศที่ทำลายครอบครัวของเธอ ฝ่ายจำเลยนำโดยทนายความพรเกรสันพยายามสร้างข้อสงสัยต่อคำกล่าวหาของอัยการ เกรสันซึ่งเป็นทนายที่ใจเย็นและวางแผนอย่างรอบคอบอ้างว่าอลันกำลังถูกจัดฉากใส่ร้าย เขาชี้ให้เห็นว่าเดโบราเฮอาจเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนพร้อมตั้งคำถามถึงตำแหน่งของเธอในคืนเกิดเหตุ และเสนอความเป็นไปได้ว่าความหึงหวงจากเรื่องชู้สาวอาจผลักดันให้เธอลงมือ เกรสันยังพยายามลบล้างความน่าเชื่อถือของหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์โดยอ้างว่าที่เกิดเหตุถูกจัดการผิดพลาดหรือถูกดัดแปลงโดยเจ้าหน้าที่สอบสวน เขาอธิบายว่าลายนิ้วมือของอลันบนปืนอาจถูกส่งต่อโดยไม่ตั้งใจและพยายามลดความสำคัญของคราบเขม่าวดินปืนว่าเป็นหลักฐานที่ไม่แน่ชัด อย่างไรก็ตามแนวทางของฝ่ายจำเลยเริ่มสะดุดเมื่อเดโบราเฮขึ้นให้การ หลังได้รับการคุ้มกันทางกฎหมายจากการกล่าวหาใดๆคำให้การของเธอกลายเป็นจุดเปลี่ยนของการพิจารณาคดี เดโบราที่แม้จะยังคงสงบนิ่งแต่ก็มองเห็นได้ชัดว่าเธอสั่นไหวภายใน เธอแสดงตัวในฐานะภรรยาที่ถูกหักหลังกำลังต่อสู้กับความอัปยศจากการที่สามีของเธอนอกใจ เธอบรรยายถึงการค้นพบเรื่องชู้สาวนั้นไม่นานก่อนที่เหตุฆาตกรรมจะเกิดขึ้น แต่เธอยืนยันว่าเลือกจะเผชิญหน้ากับอลันแบบส่วนตัวมากกว่าที่จะทำอะไรลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ คำให้การของเธอยังเปิดเผยถึงพฤติกรรมของอลันในช่วงสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุฆาตกรรม เดโบราบรรยายว่าอลันดุกระวนกระวายและห่างเหินออกจากบ้านบ่อย ในช่วงเวลาประหลาดโดยไม่มีคำอธิบาย แม้ว่าเธอจะพยายามรักษาชีวิตสมรสไว้เพื่อลูกๆ แต่เธอก็รู้สึกว่าอลันกำลังสูญเสียการควบคุม เมื่ออัยการสรุปคดีคณะลูกขุนก็ได้เห็นภาพของอลันเฮที่ชัดเจน แรงจูงใจด้านการเงิน หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และคำให้การที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งหมดรวมกันเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่ยอมละทิ้งทุกเส้นแบ่งเพื่อปกป้องตัวเอง ในวันที่ 2 ตุลาคม 2009 คณะลูกขุนมีคำตัดสิน ความตึงเครียดในห้องพิจารณาคดีสัมผัสได้อย่างชัดเจน ขณะที่อลันเฮนั่งนิ่งฟังหัวหน้าคณะลูกขุนอ่านคำพิพากษา มีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่ง โทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ รอลงอาญาถูกประกาศทันที โดยไม่มีช่องว่างสำหรับความเมตตาใด ฮ่าฮ่าคำตัดสินสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วหน่วยตำรวจรัฐ เพื่อนร่วมงานของอลันหลายคนที่เคยให้การยืนยันถึงความเป็นมืออาชีพของเขาต้องต่อสู้กับความรู้สึกถูกทรยศ สำหรับเอมิลี่พอเตอร์คำตัดสินนี้คือความรู้สึกแบบขมหวาน แม้มันจะมอบความยุติธรรมให้แม่ของเธอ แต่มันไม่อาจลบเลือนความเจ็บปวดจากการสูญเสียได้ เอมิลี่ย้ายออกจากรัฐไปอยู่กับญาติเธอตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แรงบันดาลใจจากความเข้มแข็งของแม่และโศกนาฏกรรมที่เธอเผชิญ เอมิลี่กลายเป็นผู้สนับสนุนเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว ใช้เสียงของเธอเพื่อเน้นย้ำถึงผลลัพธ์อันโหดร้ายจากการถูกหลอกลวงและความสิ้นหวัง เดโบราเฮออกจากฮานโนเวอร์เพื่อหลีกหนีสายตาตัดสินจากชุมชน แม้เธอพยายามสร้างชีวิตขึ้นใหม่ แต่บาดแผลจากการถูกหักหลังของอลันยังคงอยู่ ผูกมัดเธอตลอดไปกับคดีที่กัดกินครอบครัวของเธอจนหมดสิ้น คดีของอลันเฮและเลล่าพอเตอร์ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจอันเย็นเยียบ ถึงความรักความทรยศและความสิ้นหวังที่สามารถนำไปสู่การกระทำที่เกินคาดคิด แม้ความยุติธรรมจะได้รับการตอบสนอง แต่คำถามเกี่ยวกับขีดจำกัดของพฤติกรรมมนุษย์ยังคงลอยอยู่ การพิจารณาคดีอาจจบลงแล้ว แต่คลื่นสะเทือนจากคดียังคงส่งผลกระทบต่อฮานโนเวอร์ และเลยไปไกลกว่านั้น โศกนาฏกรรมครั้งนี้เปิดเผยด้านมืดของมนุษย์ เรื่องราวของการหลอกลวงการควบคุม และการตัดสินใจที่นำไปสู่ความตาย สำหรับหลายคนคำถามยังค้างคาอยู่ ว่าชายอย่างอลันผู้เคยเป็นสัญลักษณ์ของเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือ สามารถพังทลายไปจนสุดทางแบบนั้นได้อย่างไร เมืองเล็กๆที่เคยตกอยู่ในภาวะช็อก เริ่มกระบวนการเยียวยาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคยทำงานร่วมกับอลันต้องเผชิญกับความอับอายจากการถูกหลอก ความเชื่อมั่นต่อหน่วยงานถูกสั่นคลอน และกรมตำรวจต้องทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูภาพลักษณ์ของตนเอง เอมิลี่พอเตอร์กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็ง แม้จะเป็นแค่เด็กวัยรุ่นในตอนที่สูญเสียแม่ แต่การเติบโตของเธอหลังโศกนาฏกรรมก็น่าทึ่ง ในปีต่อมาเธอสำเร็จการศึกษาและอุทิศชีวิตให้กับงานป้องกันความรุนแรงในครอบครัวและสนับสนุนผู้ตกเป็นเหยื่อ ในบทสัมภาษณ์และการพูดในที่สาธารณะ เธอพูดอย่างเปิดเผยถึงมรดกของแม่เธอ และความสำคัญของการตระหนักถึงสัญญาณของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและอันตราย เอมิลี่แม้จะมีบาดแผลในใจแต่เธอก็ค้นพบความหมายจากความเจ็บปวด และใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เดโบรา เฮถอนตัวออกจากชีวิตสาธารณะแม้จะไม่เคยถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการแต่ความสงสัยและข่าวลือก็ยังคงอยู่หลายปี การจากไปของเธอจากฮานโนเวอร์ถูกมองโดยบางคนว่าเป็นความพยายามหลีกเลี่ยงข้อกล่าวหา แต่บางคนเชื่อว่ามันเป็นแค่การหนีจากการถูกจับจ้องอย่างไม่หยุดหย่อน เดโบราเริ่มต้นชีวิตใหม่ในชุมชนที่แตกต่างพยายามสร้างชีวิตที่มั่นคงให้กับลูกๆของเธอ ฮานโนเวอร์เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยมีชื่อเสียงเรื่องความสงบสุขกลับกลายเป็นเมืองที่ถูกจดจำจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ หลายปีที่ผ่านมาบ้านที่เลล่าพอเตอร์เสียชีวิตยังคงว่างเปล่า มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของเหตุการณ์อันมืดมนที่เคยเกิดขึ้นที่นั่น ในที่สุดบ้านนั้นก็ถูกขายและปรับปรุงใหม่ แต่เรื่องราวของเลล่าและอลันยังคงถูกจารึกไว้ในความทรงจำร่วมของชาวเมือง คดีนี้ยังได้รับความสนใจระดับประเทศกลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสารคดีหนังสือและบทความ เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เคยมีทุกอย่างแต่กลับทำลายชีวิตจากความหลงใหลความกลัวและความสิ้นหวัง เรื่องราวนั้นส่งแรงสะเทือนไกลเกินกว่านิวแฮมป์เชียร์ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องของอลันเฮและเลล่าพอเตอร์กลายเป็นบทเรียนเตือนใจ เกี่ยวกับอารมณ์ที่ไม่ถูกควบคุมและความลับที่สามารถทำลายชีวิตได้ แม้แผลจะเริ่มสมานสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรง แต่คดียังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่าการตัดสินใจเล็กๆก็สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เกินจินตนาการได้ แม้จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจยังคงทิ้งรอยแผลลึก มรดกของเลล่าพอเตอร์ดำรงอยู่ผ่านเอมิลี่ และผู้คนที่จดจำเธอในฐานะหญิงแกร่งกล้าหาญที่ชีวิตต้องจบลงอย่างน่าเศร้า จากความรักที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก โศกนาฏกรรมนี้ยังคงส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วฮานโนเวอร์และไกลกว่านั้น การกระทำของอลันเฮทิ้งไว้ซึ่งซากปรักหักพังที่แตะต้องชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง หน่วยตำรวจรัฐต้องทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงของตนเอง มีการใช้ระเบียบที่เข้มงวดขึ้นสำหรับการตรวจสอบภายใน รวมถึงจัดการฝึกอบรมเพิ่มเติมแก่เจ้าหน้าที่ ในเรื่องจรรยาบรรณและการประพฤติตนอย่างมืออาชีพ อย่างไรก็ตามสำหรับหลายคน ความไว้ใจที่ถูกทำลายจากการทรยศของอลันยังฟื้นกลับมาได้ช้า เอมิลี่พอเตอร์กลายเป็นแสงสว่างแห่งความหวังและความเข้มแข็ง เมื่อเธอเติบโตขึ้นเธอเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังผลักดัน เธอเดินสายพูดตามโรงเรียนศูนย์ชุมชน และการประชุมของเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย เกี่ยวกับสัญญาณเตือนของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และความสำคัญของการเผชิญหน้ากับการควบคุมทางอารมณ์และการล่วงละเมิด ก่อนที่ทุกอย่างจะลุกลามเอมิลี่ได้ใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน เปลี่ยนโศกนาฏกรรมส่วนตัวให้กลายเป็นพลังแห่งความดี ความทรงจำของ Layla Porter ได้รับการยกย่องจากเพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงานของเธอ กองตำรวจท้องถิ่นได้จัดตั้งทุนการศึกษาประจำปีในชื่อของเธอสำหรับหญิงสาวที่มีความฝันอยากทำงานในสายงานบังคับใช้กฎหมาย ในขณะเดียวกันเรื่องราวของเธอก็กลายเป็นเครื่องเตือนใจที่สะเทือนใจ ถึงความทุกข์ทรมานที่ซ่อนอยู่ของผู้คนมากมาย และผลลัพธ์อันร้ายแรงจากความสิ้นหวังและการหลอกลวงที่ไม่ได้รับการจัดการ เดโบราเฮแม้จะพ้นข้อสงสัยทางกฎหมาย แต่ก็ยังคงเป็นบุคคลที่น่าฉงนในสายตาผู้คน หลังจากเหตุการณ์เธอพาลูกๆย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ พยายามหลีกเลี่ยงสื่อและแทบไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวเธอไปตลอดกาล การถอนตัวเงียบๆของเธอบางคนมองว่าเป็นการปกป้องลูกๆจากบาดแผลทางใจเพิ่มเติม ในขณะที่บางคนคาดเดาว่าเธออาจจะรู้สึกผิดที่ไม่ทันเห็นสัญญาณของการหลอกลวงจากอลัน คดีของอลันเฮและ Layla Porter ยังคงเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจมาหลายปี สื่อต่างๆหยิบเรื่องนี้กลับมาพูดถึงอีกครั้ง ทั้งในรูปแบบสารคดีอาชญากรรมที่วิเคราะห์ปัจจัยทางจิตวิทยา ว่าเหตุใดผู้ชายอย่างอลันจึงสามารถลงมือทำในสิ่งที่โหดร้ายเช่นนั้นได้ มีหนังสือหลายเล่มเขียนเกี่ยวกับคดีนี้ ขุดลึกถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ ผลกระทบจากการไถรถ และความเปราะบางของศีลธรรมมนุษย์เมื่อเผชิญแรงกดดัน บ้านหลังที่เกิดโศกนาฏกรรมในที่สุดก็มีผู้มาอยู่อาศัยใหม่ กาลเวลาค่อยๆขัดเกลาเหลี่ยมคมของความมืดมิดในอดีต แต่สำหรับชาว Hanover หลายคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นั่น ไม่มีวันถูกลืม มันยืนหยัดเป็นเครื่องเตือนใจเงียบๆถึงความสามารถของมนุษย์ ในการมอบทั้งความรักและการทำลายล้าง ถึงความเปราะบางของความเชื่อใจและความหวังนิรันดร์ในความยุติธรรมและการเยียวยา หลายสิบปีต่อมาชุมชนยังคงบอกเล่าเรื่องของ Layla Porter และอลันเฮ ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเตือนใจแต่เป็นบทพิสูจน์แห่งความเข้มแข็ง และพลังของการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นจุดมุ่งหมายสำหรับเอมิลี่ความทรงจำของแม่ยังคงเป็นแสงนำทาง ช่วยหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นผู้สนับสนุนที่ต่อสู้ไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อผู้ที่รู้สึกว่าไม่มีใครมองเห็นหรือได้ยินเสียงพวกเขา ผ่านความพยายามของเธอมรดกของเลล่าจึงยังคงอยู่ ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความรักและผลกระทบอันยิ่งใหญ่ของความยุติธรรม